Road trip สองวันหนึ่งคืนที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ไปกางเต็นท์สัมผัสธรรมชาติ ไปชมน้ำตก
น้ำไม่มีเลย
และไปทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตรพิเศษแบบไม่มีใครเหมือน ไปครับถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่เส้นคลองสิบสามนะเพื่อน เราก็น่าจะมาออกถนนลำลูกกาแล้ว เราก็จะวิ่งตรงไปอย่างเดียวเลยไปออกหนองแคเลย คนตอนนี้เราก็กำลังจะออกถนนรังสิตนครนายกนะ แต่ข้างหน้ารถติดมากเลย เราจะเลาะๆไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่ามีอุบัติเหตุหรือเปล่าข้างหน้า รถติดยาวเลย น่าจะ น่าจะมีอุบัติเหตุนะ มีรถจอดอยู่ ติดยาวเลย ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอเคโอเคกูจอดรออยู่กูถึงปั๊มแล้วเพิ่งถึงเมื่อกี้
กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยิน
เออเออเจอกัน ไง แจ็คเดลเลอร์
ไงจอน รถยังติด ตอนนี้ สิบโมงสิบสามนาที
ข้าวเช้ากัน
เราก็ยังอยู่ที่ปตทหนองแคตอนแรกว่าจะไปกันเลยคราวนี้ก็คิดไปคิดมา เออ แวะกินข้าวเช้ากันเลย เดี๋ยว มันจะถึงแล้วแหละอีกไม่กี่โล เดี๋ยวเชฟตีเขาจะ เชฟจอนเชฟจอน
จอน
วันนี้ทำสปาเกตตี้อะไรนะ
คาโบนาร่า
คาโบนาร่าซูเปอร์โฮซูเปอร์เฮ
ไม่ต้องไปแวะซื้อของที่ไหนวะเนี่ยยังไม่มีวัตถุดิบเลย
ข้างหน้าน่าจะมีมั้งพวกอืมน่ามีอ่ะตรงเล็กๆอ่ะ
โลตัสมีปะวะ กลัวไม่มีอะไรทำนะทริปนี้ ไป ก็เดี๋ยวผมจะขออธิบายค่าเข้าและค่ากางเต็นท์ ค่าเข้าเนี่ยเราสามารถชำระได้เลย
เรากางเต็นท์ตรงไหนอ่ะ
เป็นเงินสดที่ด่านตรวจของอุทยาน
ตรงนี้ได้หมดเลยเหรอ
ส่วนค่ากางเต็นท์ต้องทำการจองและจ่ายผ่านเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติเท่านั้น ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทราบในจุดนี้ และผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น
เข้าไปข้างในอีกได้ป่ะไม่ได้แล้วหรือแค่ตรงนี้
โดยระบบนี้จะใช้จองอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศนะครับ
เดี๋ยวลองขับเข้าไปดูสักรอบนึงก่อน มันต้องลงทะเบียนตรงนี้เหรอ
เออ
พี่ขอเอาไปแล้ว
ก็วันนี้ร้านค้าก็ปิดหมดเลยเนาะ
ได้มันครับปิดหมดเลยชั่วคราว
ร้านค้าสวัสดิการ ปิดหมดเลย เราเปิดครัวไหมล่ะบอล
หืม
เราเข้าไปเปิดครัวไหม คาเฟ่ก็ปิดเหรอ
คาเฟ่ก็ปิด
ดีนะเราเอากาแฟมาทำเอง
ปิดทุกอย่าง
ฝั่งนู้นที่มึงถามไปได้ แต่ก็
ไปได้แต่ว่าเราก็ต้องใช่
ต้องเข็นรถเข็นไป
แต่ของกูกระเป๋าใบเดียว
อืม นี้ได้ปะล่ะเนี่ยรอบกองไฟเนี่ย
ตรงแดดก็ไม่ไหวนะ แต่อากาศไม่ค่อยร้อนนะเอาตรงคือแบบว่าอากาศโอเค
ใช่อากาศเย็นอยู่
ตรงนี้
คืนนี้เจออุ๊ย
มีคน มีคนกลางอยู่
คืนนี้เจอฝนนะมึงเอ้ย สำรวจทางก่อน น้ำตกไม่มีนะเพื่อน
น้ำตกไม่มี ขี่ไปก็สุดหลายรอบแล้วเนี่ย ก็จะมีตรงนี้ที่ดูในบอร์ด แต่ข้างบนเทอร์เรสนั่นห้ามกลาง ที่ถามเจ้าที่มาเมื่อกี้
เออ
อืมแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ ได้หมด แล้วก็ฝั่งเขานู้นก็ตรงฝั่งฝั่งนู้นนะอ่าใช่แต่ริมลำธารตรงนู้นห้ามห้ามกลาง
ฝั่งโน้นได้ โอ้ย
แล้วเราไม่ได้เอา tarp มาก็ อย่า
โอ้ยอะไรเข้าตาไม่รู้
อย่าแหลมไปตรงนั้นดีกว่าเนาะ
ใช่ มาถึงแล้วน้ำตกสามหลั่น น้ำไม่มีเลย
เขามาถ่ายตรงนี้
อ่า
มาถ่ายใส่ตรงนี้ตรงนี้
ไปบิกินี่เลยเหรอ
ใช่ กูก็เดินกลับมากับกับกับกลับมานะกับแม่บ้านนะ
เออ
เดินปุ๊บ มันก็อดใจไม่ได้ที่เราต้องมองใช่ไหม
มองน้ำ
มองเขานั่นแหละ
<laughs>
น้ำไม่ต้องมองเลยเพื่อน ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็เหมือนที่มึงบอกนั่นแหละจอน ต้องไปกระโดด ในห้องน้ำอุทยาน
เราไปกระโดดในห้องน้ำไอ้เหี้ย
ใช่ เพราะตอนนี้ร้อนเต็มคืนเลยเพื่อน
กระโดดตรงนี้ขาหักแน่
ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะหน้าฝนแต่ทำไมไม่มีน้ำ
นั่นน่ะดิ จริงน้ำมันน่าจะเยอะนะ
ใช่
ร้อน เรามาดูห้องน้ำกัน โอ้ นี่ขวามือนี้เป็นห้องอาบน้ำนะ ห้องอาบน้ำจะมีสามห้อง แล้วก็เป็นห้องสุขา โอเคครับ อืมหั่นขนาดนี้เอามือฉีกเอาก็ได้มั้ง
<laughs> ดิบอยู่แล้ว
อุ้ย
ป๋า นี่จอมยุทธในตี
จอมยุทธเด้
นี่คือจอมยุทธเด้
ในตำราเขาบอกไข่ใส่สองใบ เราเล่นสี่ใบ เรามันจอมยุทธอยู่แล้ว
โอ้ยไข่ขาวเพียบเลยว่ะ
เอานี้ออกก่อน ไข่ขาวทำอะไรกินดีวะ
นี่มาม่ามึงไง
เออเดี๋ยวดิ จิบหายติด
ก็คือเอา ไข่แดงเราจะไข่แดงเนาะแล้วก็เอาชีสใส่ไปในไข่แดง
ใช่
ตามนั้นแหละครับ
เราจะไม่ เราจะไม่ใช้ ครีม
อ่า
อืม
เราไม่มีครีมหรือซอสไอ้สีขาวอ่ะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่
เราก็เลยใช้ชีสแทนใช่ป่ะ
ใส่ชีสอย่างเดียวถูกต้องเพื่อน ชีสล้วนๆชีสเน้นๆ
อืม เกี่ยวดูคลิปดู ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์พรุ่งนี้เช้าก็แดกกาแฟกินพริกไทยดำไอ้สัตว์
เออ วิถียูทูบเบอร์เว้ยเรามันต้องแดบหน้างานเว้ย
เออถูกของมันมีให้ใช้
ใช่
เนี่ย ที่บดกาแฟไปเลย อืม เรียบร้อย โบนาร่ากินกาแฟ พอพรุ่งนี้เช้าก็เป็นกาแฟกินพริกไทยดำ
ใช่ ใครล่ะ อุ้ย
พุ่งเลยเหรอ
อืม
สกรึปละ
อืมเดี๋ยวก่อนดีกว่า โอเพก่อนดีกว่า
นี่เราแบบเข้มข้นวิ่เยอะว่ะ
นี่สี่โมง ถ้าเป็นคลิปกูนะ เพื่อนๆทุกคนจะเดาออกว่า แม่งพาแดกมาม่าอีกแล้ว ถ้ามึงขับไปไกลมึงอาจจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้
เอาใส่ทุกสรรพสิ่งทุกสรรพอย่าง รวมลงไปให้หมดเลย อุปกรณ์มีจำกัด เดี๋ยวเรามันเดือดแป๊บ
อ๋อเรายังไม่ได้ใส่ไข่ชีสแล้วก็พริกไทยดำใช่ไหม
ใช่ พริกไทยดำใส่ไปแล้ว
อ๋อ
เนี่ยพริกไทยดำกูใส่ลงไปในนี้ละ
อ๋อ
นี่
อืม อย่างนี้ถ้าเรามีซอสของมันอะซอสคาโบนาร่าก็เราก็ไม่ต้องใช้ชีสใช่ไหม หรือไงก็ใช้ได้
ก็ใช้ก็ใช้อยู่ดีมันก็ต้องใช้ชีสแต่มันต้องมีครีมอะไรของมันอะเพื่อให้มันมันมัน
อืม อ่า ให้เพื่อนได้กิน กลิ่น หอมเนี่ยมันโชยมาแล้วมันโชยมาเลย
เอาละทีเนี้ยทีเด็ดละ อันนี้ก็จะเป็นไข่แดงชีสแล้วก็เกลือปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยดำ จะใส่ลงไปแบบนี้เลยเพื่อนๆโอ้ อืมอู้ใส่พริกไทยเยอะหรือไปหรือเปล่าไม่รู้ ต้องลองดู
ก็สโลแกนเดิมครับ แดกได้ก็แดก แต่ไม่ได้ก็ต้องแดก
นี่แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆก่อนแป๊บนึง แล้วก็ดูว่า มันข้นไหมถ้าไม่ข้นเราก็ใส่ชีสเพิ่มไปอีก
คนอยู่นะตี
อืมขอชิมนิดนึงนะ
เป็นไง
หืม เฮีย
ดีเลยเหรอ
นี่มันสปาเกตตี้คาโบนาร่าชัดๆอืม
เดี๋ยวโดนดูดเสียงอีก
อุ้ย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 ไอบอลใส่เส้นไฟแรงไป
อืม
ชิบหายแล้วโกลาหลแล้วตอนนี้ โอเค
เบาไฟก่อนปะเบาไฟก่อนปะ
ออกไฟเลยปิดไฟเลยเพื่อนเอ้า
แล้วก็คลุกจ้ะ
ลงมา เอ้ยเดี๋ยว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 
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวเอาใส่ชีสอีกแม่งเอาให้แม่งแบบอลังการไปเลยเอ้า
ลงลังนี่หายเลยเอาดิ สีสี
อุ้ยโอ้ย
กูเยอะเหมือนนี่หว่าตี
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วคนยังไงล่ะเนี่ยทีนี้
อือหือ
อือหือเพื่อน
เพี้ยน
แม่งแน่นเลยว่ะเพื่อน อือหือ กูว่า เมื่อกี้หน้าย
หยิบ
กลาดนะ
มึงจ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่
โอ้กูจะเอามือหยิบเส้นออกก็หน่อย เออว่ะหน้ายกลาดว่ะ
อู้
โอ้ยอะไรวะเนี่ยกูโอ้อะไรวะ ไปหมดแล้วกูเนี่ย โอ้โหดูครับ โอ้ย ฉ่ำๆมาก ทุกคนโอ้โหกินพริกไทยดำ เก่ง
อืม อืม
หืม
อืม เนี้ยของแท้จากอิตาเลียน
อันนี้มาจากเมืองเมเปิลอิตาลีครับ
อืม
ก็เชฟ จาลูก้าซามบอต้าครับ น่ากินมาก
ไงล่ะครับ
ทีเด็ด
ร้อนนะมึง เป็นไง
อืม
แดกได้ไหม
เดี๋ยวได้ได้ได้อร่อยอร่อย อืม
ใส่เกลือเพิ่มไหมปะ
อืม ดีแล้ว
โอเค
ดีเลย
แจ๋วว่ะดูบรรยากาศ
ลงตัว
ก็หลังจากกินข้าวเสร็จนะ เราก็จะพา มาดูบรรยากาศรอบๆวันนี้เป็นวันเสาร์ก็ สมาชิกค่อนข้างที่จะเยอะ
ไปผมว่าเข้าก็วิ่งแค่นั้นแหละเข้านครเข้าพัทลุง อ่าแล้วก็ไปเข้าสงขลาไปมาถึงกลางมันสวยไงพี่ก็แวะไปถ่ายรูปปุ๊บเสร็จก็ วิ่งเข้าอ่าบันนังสตาวิ่งเข้า อะไรปุ๊บไปเลยอำเภอยะหาสงขลาบันนังสตาออกไม่ได้แล้วคันนี้ ใช่ครับ แล้วผมก็ขี่รถมอไซค์ไปเรื่อยเลย เริ่มจากสระบุรีนี่แหละพี่ ตอนนั้นไปชะอมเนาะ
ชะอมใกล้
ไปร้านเอกชนครับ ครั้งแรก อยากแบบว่าอยากกางเต็นท์แต่แบบว่าอยากให้มันมีอุปกรณ์อำนวยสะดวกให้มันเยอะหน่อย
อ่า
มีไฟมีอะไรให้เราใช้ ก็ไปมันพาไปชะอม โอ้โหฟินนี่พี่ทริปแรกอะตอนนั้นมันหน้าหนาวอะ
มันหน้าหนาวที่ฟินจริงนะ
ฟินพี่หลังจากนั้นเนี่ย ทั้งฝนทั้งโอ้โหไม่ฟินแล้วพี่ ไปดอยสอยมาลัยกันจังหวัดตากอะ ขึ้นไปนี่เขาว่าสวยๆฟินๆเนี่ย
ๆโอ้โหลม
สวยจริง แต่พวกผมเจอลมแรงครับ
ลม
อ่าอ่า
เต็นท์โยกพี่
ลมแรงจริง
โอ้โห
เข้าใจเลย
พี่
รถไปจอดเอามอไซค์จอดขวางอะพี่แล้วก็เอาไอ้
ใช่ครับ
tarp อะไม่ได้เอามากางนะเอามาขึง
อ่า
ขึงบังลมครับใช่
ครึ่งไว้อ่านึกนึกภาพนึกภาพออก
บังลมไว้
โอ้โห
เออ
ใช่
แล้วข้างบนเขามันมีแต่ดิน
อ่า
กับขี้วัว
โอ้ขี้วัวเยอะมาก
ลมแรงอ่ะ คือขี้ตาเราเป็นแบบว่าสีน้ำตาลนะพี่ เป็นก้อนเลยโอ้โห
เข้าใจเลย
แค่ทางขึ้นก็โหดแล้ว แต่แบบว่ามันก็สนุกนะพี่ เหมือนแบบ
ใช่มันเป็นประสบการณ์ชีวิตอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะ
เราขึ้นได้คือใช่ครับใช่ครับ มันมันมัน
เออ
แต่เราไปดีมันไม่ฝนมันไม่ตก
เพราะผมไม่ได้ไปหน้าฝนไง
แต่ก็
หรือเราไปหน้าฝนวะ
จริงนะ
แต่ฝนมันไม่ตกอ่ะเออแต่ว่า
ใช่ฝนไม่ตก
เมื่อก่อนนี้ก็ไม่เคยคิดจะขี่นะแต่พอเราดู YouTube อะที่แม่งที่พวกน้องที่เขาทำ YouTube กัน
อ่าครับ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 
เขาขับไปขี่เที่ยวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออแม่งรู้สึกเพลินดีว่ะ
ครับ ใช่พี่ ผมดูทุกช่องเลยนะ ผมติดตามทุกช่องอะผมดูแบบว่า คือ เหมือนผมอะเที่ยวมาพักหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่ แต่ก็ทำไม่เป็น
อ่า
มันจะตัดต่อยังไงว่า มันจะยังไงวะ จนแบบว่า งั้น กูทำเองไปเลย ก็ทำได้ห้าเดือนแล้วสี่ห้าเดือนแล้วพี่
อ่า
ก็ไม่ใช่ว่าตัดต่อเป็นนะ
อ่า
มั่วๆเลย
เราก็ทำแบบ ดิบๆของเราไปก่อน
ดิบมากพี่คลิปผมอะอย่างคลิปแรก
เออเออ
ปรับจอปรับขนาดจอก็ไม่เป็น ให้เป็นสิบหกเก้าไม่เป็น
อ่า
ผมมั่วเลย ผมว่า อ้าวกูไม่ได้ปรับจอเหรอวะ พอลงจริงจอไม่พอดีกับทีวี <laughs> คือแล้วก็ค่อยปรับไปเองพี่
ใช่เดี๋ยวมันจะมี
ค่อยเรียนรู้ไปเองปุ๊บอ๋อมันต้องอย่างนี้อย่างนี้ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะเรียนรู้ประสบการณ์มันจะช่วยอะไร
ขอ contact พี่ไว้ดิเผื่อ ไปด้วยกัน มันมีไปด้วยกัน
เอาไว้ไปติดตามช่องแล้วกัน
ฝากด้วยนะพี่
เออได้
ช่องนี้เลยครับ หนีเมียเที่ยวทัวริง
หนีเมียเที่ยวเอ้ยเหมือนเหมือนเคยเห็นอยู่คุ้นๆอยู่ใน
ช่องช่องดีมีคุณภาพพี่
โอเค
คนติดตามไม่เยอะแต่ช่องดีพี่
ฝ่ายฝ่ายฝ่ายช่องไหมฝ่ายช่องไหม
อีกช่องช่องจอนพี่ จอน J O N H
โอเคโอเค
หาเจอหรือเปล่า
ทัวริงภาษาอังกฤษนะครับพี่
อ๋อโอเค
หนีเมียเที่ยวภาษาไทยครับ เป็นรูปผมยืนอยู่บนยอดเขา
อืม
ก็ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผม หนีเมียเที่ยวทัวริง กับ จอห์น J O N H ต้อง ปิด คลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ อี พี หน้ารับรอง โหดมันฮา road trip แม่ฮ่องสอนแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
อยากเป็นดีนะ